อ่าสวัสดีครับ สวัสดีครับ เมื่อวานหน้าช่องเราก็ไม่สวยนะครับ แต่ในครอบครัวของเราตัวติดดาวสองตัวก็โอเคนะครับ หวานเจี๊ยบนะครับ หวานเจี๊ยบวันนี้มีฟุตบอลมาฝากกันสองคู่ด้วยกันนะครับสองคู่ด้วยกันนะครับ เป็นฟุตบอลสายมองบนนะครับ สายมองบนไปเลยนะครับ คู่แรกครับเป็นออสเตรียบุนเดสลีกาครับเตะในเวลาตีหนึ่งครึ่งนะครับ แอล เอส แอล เอ เอส เคลินนะครับ จะเปิดบ้านพบกับราบิดเวียนนานะครับ คู่นี้เจอกันนัดล่าสุดนะครับ ก็เสมอกันมาหนึ่งหนึ่งนะครับ เสมอกันมาหนึ่งหนึ่งนะครับ ส่วนทางด้านส่วน เตะนัดล่าสุดของทั้งสองทีมนะครับ ก็เป็นฟุตบอลถ้วยของออสเตรียนะครับ ก็ แอล เอ เอส เค ลินก็ไปถล่มมา หกศูนย์ นะครับ ส่วนราบิดเวียนนาก็ถล่มมา เจ็ดศูนย์ นะครับ เกมนี้ครับมาฟาดแข่งกันในลีกนะครับ เป็นนัดแรกของฤดูกาลนะครับ เป็นนัดแรกของฤดูกาลเลยนะครับ คู่นี้นะครับให้เลือกมองบนไปครับ ยิงประตูกันเยอะแน่นอนนะครับ ส่วนอีกคู่นะครับ ก็จะเป็นฟุตบอลเยอรมันนะครับดิวิชั่นสองนะครับฮัมบูร์กนะครับ จะเปิดบ้านพบกับชาลเก้ศูนย์สี่นะครับ คู่นี้ก็เตะลีกอย่างเป็นทางการนะครับ เปิดลีกอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ <coughs> คู่นี้ก็ให้เลือกมองบนเหมือนกันครับ ให้เลือกมองบนเหมือนกันนะครับ ผมมองว่ายิงประตูกันเยอะแน่นอนนะครับ ยิงประตูกันเยอะแน่นอนนะครับ <coughs> ก็วันนี้ฝากไว้สองคู่นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาลุ้นกันว่าจะเข้าวินไหมครับ ส่วนใครที่ อยากเข้าครอบครัวของเรานะครับ ก็ แอดมาได้นะครับ แอดมาได้แล้วผมจะทิ้งไว้ใต้โปรไฟล์นะครับ ทิ้งไว้ใต้โปรไฟล์นะครับ เข้าฟรีนะครับ เข้าฟรี เข้าฟรีนะครับ เข้ามาปุ๊บก็เดี๋ยวก็ได้เสื้อกีฬาสวยๆอย่างนี้ไปใส่กันเลยนะครับ ได้เสื้อกีฬาสวยๆอย่างนี้ไปใส่กันเลยนะครับ สนใจนะครับ เดี๋ยวเป็นครอบครัวเดียวกันก็ แอดมาได้นะครับ แอดมาได้นะครับ ฝากไว้สองคู่แล้วกันครับวันนี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาลุ้นกันนะครับ ว่าจะเข้าวินไหมครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับว่าวันนี้ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะครับ พรุ่งนี้เรามาเจอกันครับ สวัสดีครับ